ลูกค้าครับครั้งหน้าผมเป็นพิธีกรแทนได้นะ
เฮ้ยแต่คุณเคยเป็นพิธีกรแบบพี่หนุ่มเนี่ย
โหงกระแปน
เอ้ยลอง
ลองดิ
ให้พี่หนุ่มดูนี่ต่อหน้าเลย
ลองดูดิ
คุณเคยดูคลิปเขาใช่ไหม
ไม่เคย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระป๋องนะครับวันนี้กระแสของเราในวันนี้ครับต้องมาจับว่าคุณนิกกี้นะฮะมีตัวบอเนี่ยคือยังไงอ่ะทนายแก้ววันนี้พร้อมนะเดี๋ยวให้ข้อมูลเรียบร้อยเลยนะครับเฮ้ยทีมงานไอคนที่เม้นมาเนี่ยบล็อกเลยนะเดี๋ยวมึงบล็อกเลยเดี๋ยวกูฟ้องมึงแน่ นะเดี๋ยวฟ้องเลย นี่รายการกูนี่รายการกูกูทำอะไรก็ได้
พี่หนุ่มจิบน้ำหน่อยพี่หนุ่ม
แม่งในหูก็พูดจัง
ด่าทีมงาน
เป๊ะเลย
ด่าทีมงาน
ภาพเอาขึ้นมาเลยภาพเอาขึ้นมาเลยอ่ะพี่แก้วพูดไป อยู่ๆหงุดหงิดก็โยนพี่แก้ว
ขึ้นง่ายขึ้นง่าย
ขึ้นง่ายขึ้นง่าย ขึ้นง่ายขอโทษนะพี่หนุ่ม
ใช่มันทำรายการ
มีบ้างพี่
มีมันมีไอ้นายมีไอ้หมูเติ้ลทำรายการ
ไม่ใช่แล้วคือผมมันเป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นอย่างนี้ ก็มึงก็หยิบมือถือมาเหมือนที่มึงคอยดูดิมึงหยิบมือปุ๊บก็เนี่ย
ฟัง
ฟัง
แปนทำเหมือน
อ่ะพี่
แปนทำเหมือน
ผมดู
ทำไมแปน
เนี่ยหลักฐานเนี่ยผมก็
แคปมาเลยเหรอ
ผมก็ทำแบบตามพี่บทอ่ะมันไม่เหมือนตรงไหนอ่ะพี่ดู
ผมก็คุยได้ครับทีมงานมาติดต่อมาทีมงานมาผมไม่โกรธนะ
เฮ้ย
เปิดให้กล้องดูเนี่ย
ให้กล้องดูดิให้กล้องดู
ให้กล้องดู
อยากจะรู้จริงๆอ่ะว่ามันทำกันได้ไหมแค่ผู้หญิงแป๊บนึงนะไอ้เหี้ยนี่กูบล็อกเลยนะ
เหมือนโคตรอ่ะ
ขึ้นง่าย
ขึ้นเหรอพี่ขึ้นเหรอพี่ ขึ้น
ไอ้เหี้ยนี่กูบอก
ขึ้น ผมก็ก๊อปพี่เป๊ะเหมือนกันนะ
โอ้ย เด็กพวกนี้นะ
จริง